สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ที่สะพานไม้อุตตมะ หรือสะพานไม้นะครับ ที่นี่ก็คือว่าบ้านบริเวณบ้านวังกะครับนะครับ สะพานไม้นี่มีความยาวประมาณ 445 เมตรนะครับ ข้ามจากบ้านวังกะ ไปอำเภอสังขบุรี ยาวพอสมควรครับ ยาวพอสมควร ยาวพอสมควร ครับยาวพอสมควร คือ สะพานไม้ อุตตมะ หรือเรียกชื่อหนึ่งพูดง่ายๆก็คือสะพานมอญ นะครับคือสะพานมอญ นะครับ ผมก็จะพาท่านดูไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็นี่แหละครับ เดินมาใกล้ๆกับแม่น้ำนะครับ แม่น้ำซองกาเลีย นะครับ แม่น้ำซองกาเลีย คือสะพานไม้ตรงเนี้ยคือสะพานไม้อุตตมะ ทำข้ามแม่น้ำซองกาเลีย ข้ามระหว่างบ้านวังกะ ไปอำเภอสังขบุรี เพราะว่าในสมัยก่อนนะ ก็ ไม่มีถนนหนทางหรือจะข้ามไปยังไง ครับ ก็ตำนานก็บอกว่าท่านอุตตมะท่านก็เลย พาสร้างสะพาน ก็เรียกว่าสะพานไม้อุตตมะ นะครับ แต่ต่อมาก็มาเรียกว่าสะพานมอญ เพราะว่าคนถิ่นนี้ก็คงจะมีคนมอญเยอะ ก็เลยใส่ชื่อว่าสะพานมอญ คงจะเป็นทำนองนี้แหละครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ คือประวัติความเป็นมาเนี่ยผมก็ได้มาแค่นี้ ครับได้มาแค่นี้ คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำวังกะเลีย ข้ามจากบ้านวังกะ ไปที่อำเภอสังขะ นะครับไปอำเภอสังขะ ครับไปอำเภอสังขะ นี่ก็คือ location นะครับ นี่คือ location ของ แม่น้ำวังกะเลียครับผม และก็เป็นหมู่บ้านส่วนมากก็เป็นหมู่บ้านมอญครับ เป็นหมู่บ้านมอญ ครับ เป็นหมู่บ้านมอญ ครับ นี่ก็มีพงมีแพ ปงแพปลานะครับ แพปงแพปลา ในตรงเนี้ยเราก็มีสะพานไม้ไผ่ ครับ มีสะพานไม้ไผ่ ครับ มีสะพานไม้ไผ่นี่ก็ทัศนียภาพ ครับ ของสะพานตรงนี้ครับผม ครับ ก็ ผมก็พาท่านมา ดูสะพานไม้อุตตมะ อยู่ที่ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทำเป็นสะพานไม้ ระหว่างบ้านวังกะข้ามไปที่อำเภอสังขบุรี โดยข้ามแม่น้ำ สังกาเลียนะครับก็เรียกยากหน่อยก็จำไม่ค่อยได้ครับ นี่คือทัศนียภาพนะครับ เวลานี้ก็ใกล้ๆเที่ยงครับ ผมก็คิดว่าจะมาถ่ายภาพสวยๆตอนเที่ยงโอ้ยตอนเย็นครับโทษตอนเย็นกับตอนเที่ยงให้ท่านดู ก็มาดูแล้วก็ คงจะไม่ได้อยู่ถึงตอนค่ำและคงจะนอนหรือไม่นอนก็รออีกทีหนึ่งครับผม คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ของสะพานไม้ อุตตมะหรือสะพานมอญตั้งอยู่อำเภอสังขะ ครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ นี่ก็ บริเวณ location ใกล้ๆรอบๆนะครับใกล้ๆรอบๆครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งของตัวแม่น้ำ ของตัวสะพานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสะพานปูนครับ เพื่อข้าม อีกมุมหนึ่งของแม่น้ำสังกะเวีย ผมก็จะไม่ข้ามไปแหละครับ ครับ ผมคงจะไม่ข้ามไปตรงนี้ ผมจะข้ามดูเฉพาะสะพานไม้ ครับสะพานไม้ตัวเนี้ย นะครับ เพื่อจะลงมาข้างล่างครับ เดินมาข้างล่าง ใต้สะพาน นะครับ ใต้สะพานอุตตมะ หรือสะพานมอญนะครับ จะเดินลงมาข้างล่าง ก็จะให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านดู ครับ ให้ท่านดูภาพข้างล่าง สะพานตัวสะพานครับ ดูตัวข้างล่างภาพสะพาน ดูข้างล่างเป็นยังไง ก็ส่วนมากก็คงจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอนุรักษ์ไว้ นะครับ อนุรักษ์ไว้ ก็อนุรักษ์ไว้ เพื่อเป็น สถานที่ท่องเที่ยวของ พื้นที่ จังหวัดกาญโดยเฉพาะอำเภอสังขบุรี ก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นประเพณีอย่างหนึ่ง ซึ่งผมเดินลงมานี่ก็ ผมจะเดินขึ้นสะพานไม้ไผ่ครับ ซึ่ง ทำคู่ขนาน ไปกับสะพานไม้อุตตมะ หรือสะพานมอญนี่นะครับ นี่ก็คือสะพานไม้ไผ่ครับผม นี่คือตัวสะพานไม้ไผ่ ตัวสะพานไม้ไผ่ที่จะเดิน ขึ้นไปฝั่ง บ้านวังกะ ครับ เพราะว่าผมเดินข้ามมาจากฝั่งอำเภอสังขบุรี นะครับ นี่ก็คือตัว อาคารไม้ สะพานไม้ครับสะพานไม้อุตตมะ ครับสะพานไม้อุตตมะ ครับ สะพานไม้อุตตมะอำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุ บุรี นะครับ ส่วนมุมทางนี้ก็ส่วนมากก็เป็นแพ ล่องแพร้านอาหารนะครับ ก็ น่ามาชมน่ามาเที่ยวครับส่วนมากก็จะเป็นแพ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็บริเวณกลางสะพานไม้ไผ่ ก็จะมี ทำสะพานยกสูง ครับ การจะทำยกสูงขึ้นมา เพื่อ ให้มีความสวยงาม ครับเพื่อให้มีความสวยงาม อีก แบบหนึ่ง ครับเพื่อให้นักท่องเที่ยว ขึ้นมาถ่ายรูป ชมหมอกชมวิวครับผม ครับ นี่ก็มุม 360 องศา พื้นที่สะพาน ไม้อุตมะหรือสะพานมอญครับผม ก็ น่าชมครับน่าชมน่ามาดูน่ามาเที่ยวไม้ไผ่ที่ผมเดินลงมา เพื่อให้ท่านดูยาวๆควบคู่กันไปกับสะพาน ไม้อุตมะหรือชาวบ้านเรียกว่าสะพานมอญนะครับ ก็ดูตรงนี้ครับผม ก็ ชมวิวทิวทัศน์ ร้านอาหารนะครับ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยเดินข้างบนส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวเดินข้างบนแต่ส่วนพวกเราเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยก็จะเดินสะพานไม้ ก็จะง่ายกว่าในการสัญจรไปมานะครับในการสัญจรไปมานะครับ ส่วนมากก็ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเงียบเหงามากครับ มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เงียบ เงียบมาก ครับเงียบ ถ้าภาพตอนเย็นๆกับตอนเช้าเนี่ยก็จะสวยกว่านี้ครับแต่นี้เมื่อภาพแบบ อยู่ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ ใกล้ๆเที่ยงแล้ว ครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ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 สวัสดีครับ